สวัสดีนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาซื้อตุ๊กตาให้น้องบีมนะครับเซอร์ไพรส์น้องบีมสักหน่อย เดี๋ยวซื้อตุ๊กตาเสร็จเดี๋ยวไปรับน้องบีมที่เนอร์เซอรี่นะ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะ ข้างในมีตุ๊กตาเยอะเลย
เพียบเลยโอ้โหตุ๊กตาเยอะมาก นี่ตุ๊กตาหมีตัวเบอเริ่มเลย
ชอบนะปิกาจูอ่ะ
ปิกาจู
นี่ได้หมีมาหนึ่งตัวนะคะ
ได้แล้วตุ๊กตาน้องบีม ตัวใหญ่ไม่แพงนะครับ
ค่ะ
แถวนี้แหล่งตุ๊กตาบ้านสิงห์ตัวนี้450 บาทเอง
โอ้ มีตัวอะไรอ่ะ ไปดูสิ โอ้ยตัวอะไรอ่ะ
โหยหมี ไม่เห็นดีใจเลย
ตัวใหญ่ จึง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 
เมื่อกี้ไปรับที่โรงเรียนน้องบีมยังไม่ตื่นนะครับหน้ายังไม่ดีใจพอมาถึงบ้านนี่จับฝาตุ๊กตาเลยไม่ยอมปล่อย
ไปแม่ช่วยถืออ่ะหนักบีมบอกไปเร็ว
ชอบ ไหนบีมกอดตุ๊กตาให้ป้าดูหน่อยกอดตุ๊กตาเลยกอดพี่หมีกอดพี่หมี
จุ๊บจุ๊บเพราะว่าหมูหมีมุกยาว
กอดพี่หมีทำไงบีม กอดพี่หมีก็เร็ว
อ่ะกอดพี่หมีเหรอ
ถูกนะตุ๊กตาเนี่ยซื้อมา450ที่บ้านสิงห์อะครับโพธาราม ราชบุรีแถวนี้ขายถูกมากถ้าไปอยู่ในห้างน่าจะเป็นพันนะตัวเนี้ย
ไปพี่หมีเข้าบ้านเดี๋ยวไปเล่นกับน้องบีมใน้บ้านนะคะ
ไปถึงบ้านแล ว
พี่หมีชอบ